ปิดท้ายข่าววันนี้นะคะ ไปดูภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ทรงคุณค่า และควรแก่การอนุรักษ์ให้อยู่คู่กับวิถีชีวิตชาวบ้านของคนบ้านเราได้เป็นอย่างดีนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ยังสามารถสร้างมูลค่าเพิ่ม เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความงดงาม เหมาะกับการมอบเป็นของที่ระลึกได้อีกด้วยนะคะ จะเป็นอะไรนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
นายอภิชาติหมัดเตะอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี เจ้าของบ้านเลขที่ สิบหกทับสอง หมู่หนึ่ง ตำบลสำนักขาม อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา คือเจ้าของผลิตภัณฑ์กรงต่อนกคุ่ม บังนีหรือนายอภิชาติเล่าว่า สมัยก่อนเคยเห็นคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน นั่งทำกรงนกกัน แต่ไม่ได้สนใจ เพิ่งจะมาเริ่มทำกรงต่อนกคุ่มเมื่อประมาณ สาม ปีกว่านี้เอง สมัยก่อนวัสดุที่ใช้คือหวายและเชือกไนล่อน ส่วนที่มาที่ไปในการเปลี่ยนมาใช้ย่านลิเภาเป็นวัสดุหลักคือ ตนได้ไปเห็นย่านลิเภาที่ขึ้นอยู่มากมายตามชายป่า หรือสวนยางพารา เลยมีความคิดว่าจะนำมาสานทำเป็นกรงนกปรากฏว่าสามารถใช้เป็นวัสดุในการสานได้เป็นอย่างดี โดยเลือกย่านลิเภาที่มีอายุตั้งแต่ประมาณ สามถึงหก เดือนมาทำ เนื่องจากจะมีความเหนียวและทนทานมากที่สุด เมื่อได้ย่านลิเภามาแล้วนั้น ย่านลิเภาหนึ่งเส้น สามารถปอกแบ่งเป็นเส้นย่อยได้สามเส้น การสานเส้นย่านลิเภานั้น บางนีเล่าว่าตนเองสานอยู่สองลายคือ ลายลูกแก้วและลายปีกนก ซึ่งลายสานเหล่านี้เป็นลายสานที่พบเห็นมาช้านาน ใช้เวลาสานประมาณ สิบถึงสิบห้า วันต่อกรงหนึ่งใบ โดยเสร็จแล้วจะใช้ยูรีเทนทาเพื่อความเงางามและลวดลายเด่นชัดและมีความคงทนมากยิ่งขึ้น โดยกรงต่อมาตรฐานมีขนาดกว้างประมาณ สิบถึงสิบสาม นิ้ว ตกราคากรงละ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันแปดร้อย บาท ส่วนใบเล็กๆเป็นของที่ระลึกกรงละ สองร้อย บาท มีทั้งที่นำไปใช้ต่อนกคุ้มจริงๆ และส่วนหนึ่งซื้อไปตั้งโชว์เป็นของประดับบ้าน อย่างไรก็ตามบางนี้ก็กล่าวค่ะว่า ในอนาคตอยากให้มีการผลักดันเป็นสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ เพื่อเชิดหน้าชูตาตำบลสำนักขาม สามารถมอบให้แก่แขกบ้านแขกเมืองเพื่อเป็นที่ระลึกได้ โดยขณะนี้ได้ริเริ่มตั้งกลุ่มผู้สานกรงต่อนกคุ้มด้วยย่านลิเภาแล้ว มีสมาชิกประมาณ สิบ คนทั้งนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้านไม่ให้สูญหายที่สำคัญ การที่ทำด้วยใจรัก เป็นการสืบทอดเพื่อคงไว้ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่น ซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างแท้จริง ให้คงอยู่ตลอดไปไม่ให้สูญหายตามกาลเวลา อีกทั้งยังสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้อีกด้วยค่ะ